สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีตัวปืน ZEV พี สามสองศูนย์ นะครับมาพูดคุยกันจับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยเคลียร์ปืนให้เรียบร้อยนะฮะปืนกระบอกนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณอิดนะครับซึ่งท่านเพิ่งจะรับปืนมาเรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับรับตัวปืนมาเสร็จปุ๊บก็นำมาพูดคุยรีวิวกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับมองแวบๆนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ซึ่งเป็นโครงการของสตชเรานะครับนะเรามาดูนะครับผมว่ามีความพิเศษนะครับแล้วก็สวยเนี่ยในเรื่องของด้านบนก็คือสไลด์นะ เรียกว่ากัดสไลด์มาอย่างสวยงามทีเดียวนะครับศูนย์ของปืนกระบอกนี้ศูนย์หลังเป็นศูนย์ตายนะครับศูนย์หน้าเป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติกนะ ตัวโครงจับนะครับด้านล่างโครงปืนเนี่ยก็เรียกว่าเขาทำตัว stripping นะครับมาอย่าง ดีนะครับจับแล้วกระชับมือดีแมกกาซีนเนี่ย บรรจุได้นะครับจำนวน สิบเจ็ด นัดใช้ลูกขนาด เก้า มอมอนะครับ เก้า มิลลิเมตรนะซึ่งตัวเนี้ยผมคาดว่านะครับจะใช้ร่วมกับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี เนี่ยสลับกันได้นะผลิตจากประเทศอเมริกานะครับ ยู เอส เอ นะแมกกาซีนนะครับอันนี้จุได้ สิบเจ็ด นัดนะครับเรียกว่าเป็น เก้า มอมอลูกดกทีเดียวนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับนะการจับถือนะครับใส่เข้าไปก็จับได้พอดีมือนะครับนะ การจับก็จับได้กระชับแล้วก็เหมาะมือดีนะครับทีนี้มาดูที่ไกปืนนะครับเป็นไกแต่งจากโรงงานนะครับก็คือเป็นไกตรงเคลียร์ลูกนะครับลองลั่นไกดูนะครับสักนิดหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ อ่าก็ถือว่า ได้น้ำหนักพอสมควรนะครับผมไม่มั่นใจว่าสักเท่าไหร่แต่คิดว่า น่าจะอยู่ในช่วงของ สี่ถึงห้า ปอนด์นะครับอันนี้ผมกะจากความรู้สึกของผมเองนะครับไม่มั่นใจนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ reset ก็ไม่ได้ยาวนะครับแก๊กเดียวนะแล้วก็ลั่นใหม่ได้เลย นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับทีนี้นะครับด้านบนของสไลด์ก็จะเป็นแผ่นนะครับที่สามารถจะเปิดเพื่อที่จะใส่ dot ได้นะเป็นปืนที่สวยงามนะครับแต่งจากโรงงานนะในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าจับถือแล้วก็ชอบนะครับเพราะว่ามีความคุ้นเคยกับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี เนี่ยอยู่แล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือให้นะครับซึ่งตัวนี้ผมต้องสารภาพนะครับยังไม่ได้เปิดดูเลยนะมันน่าจะบอกเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็สเปคตัวปืนคร่าวๆนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่เรื่องของการถอดประกอบนะซึ่งผมก็คาดเดานะครับว่าในการถอดประกอบเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ที่ผมมีอยู่นะครับหนึ่งกระบอกนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะจริงไหมนะครับเรียกว่าจับปุ๊บแล้วก็มองดูคร่าวๆน่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะถอดถอดเหมือนกันครับลองดู เริ่มต้นจากการดึงสไลด์ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็หมุนเจ้าตัวแป้นล็อกนะครับ ตัวนี้ไปตามเข็มนาฬิกานะครึ่งรอบนะครับ แล้วก็ลดสไลด์ลงดันไปข้างหน้าใช่นะครับ เหมือนกันเลยนะตัวเฟรมนะครับก็วางแยกไว้ก่อนนะทีนี้ดูที่สไลด์นะครับ ก็จะมีสปริง recoil วางแยกเอาไว้นะครับลำกล้องนะแวบแรกที่เห็นนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยเขาแต่งมาแปลกๆนะครับ แต่มันก็นะดูสวยนะครับ ก็คือเขาทำเหมือนเป็นหลุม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 เอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ ด้านในก็จะเป็นเกลียวนะครับ ที่เรียกว่าอันนี้คือยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ ปืนใหม่มากๆนะฮะ ตัวสไลด์ก็คุ้นเคยนะครับกับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส ที เรียกว่าเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะก็จะมีนะครับตัว เข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ตัวนิรภัยเข็มนะ กดยุบนะครับ จึงจะทำให้เข็มเนี่ยพุ่งออกไปได้นะครับ แบบนี้นะการใส่ก็ย้อนขั้นตอนนะครับ ใส่ตัวลำกล้องนะเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัว recoil spring นะครับเข้าไป นะ จัดท่าให้ดีนะครับ จากนั้นก็นำโครงปืนเนี่ยมาใส่นะครับ ตามร่องรางของเขา แล้วก็ค้างสไลด์ไว้นะครับปึ๊บจากนั้นก็หมุนกลับปั๊บนะครับ เหมือนกันทุกประการนะก็คือค่ายเดียวกันนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ลองยิงทดสอบดูนะครับ
ต่อไปจะลองทดสอบตัวปืนนะครับ ตัว อี วี นะครับเซฟตัวนี้นะครับ ตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ นะครับ ระยะยิงก็ประมาณสักสิบเมตรโดยประมาณนะลูกถั่วดำนะครับ ลองดูว่าจะผ่านไหม ผมยิงก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าของปืนนะครับ ก็คือคุณอินนะครับ ลองร่วมทดสอบด้วยนะครับ พร้อมนะครับ ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัย ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ยิงครั้งแรกเลยนะ ไกลเนี่ยดีมากครับ ไกลตรง ห้านัด สิบเมตร ก็ อยู่ตอนนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถือว่ากลุ่มเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้ำหนักไกลปืนนะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ตรงนะ reset ก็สั้นนะครับ ออกมาก็ประทับใจทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะ แซด อี วี นะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะ
เตียหลุดไขเตียหลุดได้ครับ ผมอะผมก็จะใช้ ไขเตียหลุด ไข ตั้งไอ้ตั้งที่หน้าไกล ไขให้หลุด พอหลุดมือไป เสร็จปุ๊บ ใช่ ทีนี้เราก็มาลอง เวลาที่เราสับแล้วเนี่ย เกียร์ก็ไม่หลุด
เรียบร้อยนะครับ
ถ้าหน้าเกียร์ไม่หลุด
ต่อไปให้พี่วัดร่วมทดสอบนะครับ ตัว ZEV สามสองศูนย์ กระบอกนี้นะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง
อันนี้โหลดโหลดคนละห้านัด
ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยครับ ดูกลุ่มกระสุนกัน ว้าว เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะ กลุ่มกระสุนของพี่วัดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้านะ
ห้านัดนะครับ ก็ยังแตะอยู่ในวงสิบนะ วง X เท่านั้นเลยนะครับ พี่วัด
ครับ
คิวต่อไปนะครับ พี่หมีร่วมทดสอบนะครับ ZEV ระยะประมาณ สิบ เมตร พร้อมแล้วเริ่มยิง เป็นคนที่กิฟปืนดีมากๆนะครับ ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัย เคลียร์ปืน ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ นี่นะฮะ ยิงครั้งแรก ว้าว ขออนุญาตดูใกล้ๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่สี่นะครับ แล้วก็มีโดดมันนิดนึงนะครับ
อันนี้นัดนัดแรกครับ
นัดแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เช่นเดิมนะครับ พี่หมีพอเริ่มชิงกับน้ำหนักไกลเมื่อไหร่ก็ไม่เหลือ อันนี้คือสี่นัดที่เหลือ
ครับ
นะ สุดยอดครับพี่หมี ขอบคุณครับ โอเค
เรียบร้อย
อ่า โอเค ยอดเยี่ยมนะครับ พร้อมนะครับ ต่อไปพี่หมีนะครับ ทดสอบสุดสนาม อ่า ที่วัดนะ ทดสอบนะครับ สุดสนาม พร้อมแล้วเริ่มยิง โอ้โห คนแรกนะครับ ที่ยิงเพจเล็กโดน โดนหนึ่ง โอ้โห ขอบคุณครับ
ครับ
สรุปเนี่ย ตอนนี้เรายิงกันมาเนี่ย ทั้งหมดเลยนะ มีผมนะ คุณอิดนะครับ พี่หมี พี่วัด พี่นิดนะ คุณปีนะครับ ก็โดนนะครับ คนละแผ่นนะฮะ
เขาก็บอกว่ามันยากไม่ยาก
เพราะว่า เส้นสายเก่าที่ปกตินั่งขามันต้องสองขา เส้นรัดกับนั่งขาสองขา
ต้องมาต้องมาเอาแรกตอนใจ
แล้วก็กลับ ครับใหม่ออกไปข้างนอกครับทางออกไป
อ๋อ
ยี่สิบใบ